สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Change into Magazine วันนี้เรามาที่บ้านเมืองอ่างนะคะบนดอยอินทนนท์เรามาดูผักเกษตรอินทรีย์ที่บอกว่าเป็นโครงการพระราชดำริแล้วก็ในส่วนของพ่อหลวงแม็กนั้นได้เป็นการต่อสู้โดยการยื่นฎีกาไปตั้งแต่ปีประมาณปี สี่สาม
ที่สาม
แล้วก็ประสบความสำเร็จเขาเรียกว่าเป็นรูปเป็นร่างขึ้น สี่ห้า และประสบความสำเร็จที่ก็ประมาณปีห้าสี่
ห้าสี่ครับ
นั่นแหละค่ะสิ่งที่ได้พูดคุยกับพ่อหลวงแม็กไปเมื่อสักครู่คุณผู้ชมคงได้รับทราบรายละเอียดแล้วอันนี้คือเป็นเป็นผักอะไรนะคะ
เบบี้ฮ่องเต้ครับ
เป็นเบบี้ฮ่องเต้ที่เขาปลูกกันอันนี้เป็นเป็นฟาร์มตัวอย่างเนาะเป็นฟาร์มตัวอย่างแต่ฟาร์มจริงตอนนี้มันร้อยแปดสิบตารางเมตรในความกว้างแล้วก็ พ่อหลวงแม็กเขามีกฎไว้ว่าเออ เขาเรียกว่าชุมชนที่เข้ามาเป็นชุมชนวิสาหกิจของของเขาสมาชิกแต่ละคนนั้นมีไม่เกินสามโรงเรือนค่ะคุณผู้ชมแต่สามโรงเรือนนั้นปีหนึ่งปลูกได้ประมาณ
สิบสอง
สิบครั้งสิบสิบรอบนั้นเวลาที่ส่งแล้วจะมีรายได้ต่อครัวเรือนนะคะโดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทและสิ่งที่เขาได้วางให้กับชุมชนของเขานั่นคือการอยู่อย่างพอเพียงเพราะฉะนั้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับคนบนดอยนั้นไม่ถือว่าน้อยค่ะเพราะมีข้าวกินแล้วก็มีรายได้พอเลี้ยงตนเองและสิ่งที่สำคัญคือเขาอยู่อย่างพอเพียงนี่คือเกษตรอินทรีย์ที่เลี้ยงชุมชนและเป็นโครงการอันสืบเนื่องมาจากพระราชดำริชาวเขา เขาเรียกว่าเป็นชุมชนชาวเขา
ปากกยอ
ปากากยอนะคะเขาเรียกว่าเป็นคนไทยคนไทยภูเขาแหละค่ะแต่เชื้อชาติพันธุ์คือปากากยอมีแนวคิดแล้วก็สายพระเนตรของพระองค์นั้น ไปทั่วนะคะทั้งประเทศไทยแต่สิ่งหนึ่งที่นี่ได้เห็นเด่นชัดแล้วก็สามารถที่จะยืนยงดำรงชีพมาจนถึงวันนี้ค่ะโดยการนำของดิฉันเรียกสั้นๆค่ะผู้ใหญ่บ้านหลวงแม็กนะคะเขาเรียกพ่อหลวงแม็กนะคะใครที่เดินทางมาที่ดอยอินทนนท์แวะมาที่บ้านเมืองอางมาดูได้ค่ะที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เชนอิทูพามาที่นี่สวัสดีค่ะ